ครับผมสวัสดีครับพบกับผมนี้นะครับผมนะจากร้าน Numusic อีกเช่นเคยนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะก็วันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าอ่ากีตาร์โปร่งนะครับผมแบบบางนะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็นกระเป๋ากีตาร์โปร่งไซส์สามสิบนะครับผมนะเป็นอ่าไซส์สำหรับกีตาร์ขนาดเล็กนะครับผมนะไซส์สามสิบนะครับผมนะ นี่จะเป็นกระเป๋าแบบบางนะครับผมนะของยี่ห้อ Overdrive นะครับผมนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมนะเป็นแบบบางนะครับผมนะสามารถใส่อุปกรณ์ด้านหน้าได้นะครับผมนะนี่เป็นซิปนะครับด้านหลังก็จะสะพายแบบเป้นะครับเพราะว่ามันเป็น กีตาร์ไซส์เล็กนะครับผมนี่แล้วก็มีหูหิ้วด้านข้างนะครับผม อ่าอันนี้แบบของดีนะครับผมนะซิปยังใช้ได้ใช้งานได้ปกตินะครับผม นี่นะครับผมนะ ด้านหน้าเก็บอุปกรณ์ได้หลายอย่างนะครับผมนะ นี่เป็นกระเป๋าผ้านะครับผมนะก็ก็กระเป๋าตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบนะครับผมนะก็ถ้าไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อ inbox ได้เลยนะครับผมนะหรือท่านใดสะดวกอยากจะมาดูสินค้าตัวอื่นที่ร้านก็สามารถเชิญมาได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะก็ขอฝากร้าน Numusic ไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ